สวัสดีค่ะ หมอสุภัตราแสงรุจินะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องระบบภูมิคุ้มกันของเราค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าภูมิคุ้มกันของเราแข็งแรงเนี่ย เราจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ดำรงชีวิตอย่างมีปกติสุขนะคะ ภูมิคุ้มกันเนี่ยเป็นสิ่งที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ พ่อกับแม่ให้เรามาตั้งแต่เกิดนะคะ แล้วก็ถ้าจะพูดตามเท็กซ์เนี่ยมันรู้สึกยุ่งยากมากนะคะ ก็จะขอพูดแบบธรรมดาให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือเอ่อส่วนแรกเนี่ยจะเป็นเกราะกำบังนะคะ ไม่ให้พวกศัตรูภายนอกเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้ ก็คือผิวหนังนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า แล้วก็เยื่อบุนะคะ ตั้งแต่ช่องปากจนถึงช่องก้นนะคะ รวมทั้งทางเดินเยื่อบุทางเดินหายใจนะคะ ตั้งแต่จมูกลงไปถึงหลอดลมนะคะ ถึงถุงลมนะคะ แล้วก็ช่องคลอดนะคะ ช่องปัสสาวะ ทั้งหมดเนี่ยเป็นช่องทางที่ติดต่อกับผิวหนังของเราทั้งนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นเกราะกำบังชั้นต้นเลยนะคะ ที่จะไม่ให้เชื้อโรคหรือศัตรูของเราเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะคะ เราต้องพยายามรักษาเกราะของเราไว้ให้ดี อย่าให้มีบาดแผลถลอกหรือฉีกขาดนะคะ ก็เชื้อโรคก็จะไม่สามารถเข้าสู่ร่างกายของเราได้นะ ส่วนที่สองซึ่งอยู่ลึกลงไปนะคะ ก็เป็นทหารที่จะคอยป้องกันนะคะ สอดส่องดูแลศัตรูที่ทะลุเกราะเข้ามา สมมุติว่าเกราะมีการฉีกขาด หรือว่าถลอกหรือเป็นแผล ก็จะมีเชื้อโรคเนี่ยไต่เข้ามาแล้วก็ลงไปใต้เยื่อบุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใต้ผิวหนัง หรือว่าใต้เยื่อบุอวัยวะต่างๆ ก็จะทำให้เกิดการอักเสบนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ทหารที่สอดส่องดูแลอยู่ด่านต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นตัวสำคัญมาก เป็นทั้งทหารลาดตระเวนนะคะ ในขณะเดียวกันเป็นทั้งผู้ส่งข่าวแล้วก็สั่งการทุกอย่างนะคะ ทหารตัวนี้นี่ถ้าอยู่ใต้ผิวหนัง เราเรียกมันว่า dendritic cell นะคะ ถ้าอยู่ใต้เยื่อเมือก เราเรียกมันว่า macrophage ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวเดียวกับ monocyte ที่ไหลเวียนอยู่ในเลือดนะคะ ต่างกันแต่ตำแหน่งที่มันอยู่เท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน connective tissue หรือเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่อยู่ใต้ผิวหนังและอยู่ใต้เยื่อเมือกนะคะ ตามตำแหน่งตามที่ได้บอกไปแล้วนะคะ อันนี้เมื่อมันเห็นศัตรูนะคะ มันก็ต้องพยายามที่จะเขมือบศัตรูแล้วก็ทำลายศัตรูนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าศัตรูเข้ามาเป็นพวกศัตรูภายนอกเนี่ยก็จะเป็นแบคทีเรีย fungus ไวรัส parasite นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเข้ามามากแล้วมันมีการแบ่งตัวเร็ว ตัวเขมือบเนี่ยเขมือบไม่ทันนะคะ ตัว monocyte นะคะหรือ dendritic cell เนี่ยเขมือบไม่ทัน มันก็อาจจะต้องส่งข่าวไปให้พรรคพวกออกมาช่วยต่อสู้ด้วยนะคะ พรรคพวกที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยก็จะได้รับข่าวสารจากตัว macrophage นะคะ หลังจากนั้นมันก็จะออกมามารุมมาตุ้มนะคะ ตัวที่สำคัญรองลงมาเป็นตัวเขมือบเหมือนกันแต่เขมือบตัวเล็กนะคะ ชื่อว่า neutrophil มันจะเขมือบเชื้อแบคทีเรีย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะย่อยสลายตัวมันมีอายุไม่ยาวนะคะ พอมันมันต่อสู้กันเสร็จไม่กี่วันมันก็ตาย หรือบางตัวก็ตายภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ กลายเป็นหนองไปนะคะสำหรับ neutrophil นะคะ ส่วน basophil นะคะก็อาจจะออกมาต่อสู้กับแบคทีเรียนะคะ แล้วต่อสู้กับพยาธินะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือ eosinophil นะคะ กลุ่มทั้งสามตัวนี่เป็นตัวที่สู้ศัตรูจากภายนอกที่รุกรานเข้ามาในร่างกายของเรานะคะสำหรับ eosinophil เนี่ยหน้าที่หลักของมันนะคะที่ถูกกำหนดมาตั้งแต่เกิดเนี่ยก็คือให้ต่อสู้กับพยาธินะคะ แต่ยังไงก็ตามไม่ใช่ว่ามันจะละเลยไม่ช่วยเหลือเพื่อนนะคะ มันก็อาจจะช่วยเหลือ neutrophil และ basophil ได้เช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนั้นนี่ก็จะมี monocyte ที่อยู่ในหลอดเลือดก็อาจจะออกมาช่วยด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็เป็นกลุ่มที่สู้ศัตรูภายใน ก็คือตัว macrophage เองตัว monocyte นะคะ แล้วก็ ตัว natural killer cell นะคะก็จะออกมาด้วยนะคะกับ cytotoxic T cell นะคะ จริงๆแล้ว cytotoxic T cell เนี่ยมันเกิดหลังจากที่ ตัวสมมุติว่ามีไวรัสเนี่ยเข้ามาในร่างกายของเรา macrophage เนี่ยมันจะส่งสัญญาณไปให้ naive T cell นะคะ เปลี่ยนเป็น activated T cell หลังจากนั้นก็จะแบ่งตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็เปลี่ยนต่อไปเป็น effector T cell ซึ่งจะหลั่ง interferon แกมมานะคะออกมาสู้กับไวรัส แล้วก็ยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสนะคะ เมื่อกี้บอกว่ามีตัวที่สู้กับแบคทีเรีย ตัวที่สู้กับไฟ fungus แล้ว ตัวที่สู้กับพยาธิแล้วนะคะ แล้วก็ยังมีตัวที่สู้กับไวรัสนะคะ ส่วน fungus นั่น monocyte หรือ macrophage เนี่ยอาจจะเป็นตัวเขมือบนะคะ macrophage อาจจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Big Eater คือมันกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ มันเขมือบทุกอย่าง รวมทั้งเซลล์ที่ตายแล้ว หรือเศษอะไรก็แล้วแต่ที่มันคิดว่าไม่ดีมันจะทำความสะอาดมันก็จะเขมือบหมดนะคะ แล้วมันอาจจะรวมตัวกันเป็น Giant Cell คือเซลล์เนี่ย สามสี่ เซลล์หรือห้าเซลล์จะรวมตัวกันเป็นเซลล์เดียว แล้วก็เขมือบทุกอย่างไว้ในเซลล์ใหญ่ๆ Giant Cell นั่นนะคะ แล้วก็ย่อยสลาย มันจะหลั่งสาร Tumor necrosis factor มาย่อยแบคทีเรียย่อยทุกอย่างที่มันเขมือบเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากที่มันกระตุ้น T cell แล้วนะคะ T cell นี่ก็จะเปลี่ยนไปเป็น effector T cell แล้วก็เปลี่ยนไปเป็น helper T cell นะคะ helper T cell เนี่ยก็จะไปกระตุ้น B cell เราจะเห็นว่า macrophage เนี่ยกระตุ้นเม็ดเลือดทุกตัวเลย ยกเว้น ยกยกเว้นตัว B cell นะคะ ซึ่งมันจะถูกกระตุ้นด้วย helper T cell นะคะ แต่ว่าเซลล์ตัวอื่นนี่ถูกกระตุ้นด้วย macrophage เพราะฉะนั้น macrophage เนี่ยเป็นหัวหน้าทหารทั้งหมดของเรา หัวหน้าเม็ดเลือดนะคะ เป็นตัวสั่งการทุกอย่าง เป็นตัวทำความสะอาดนะคะ เป็นทหารลาดตระเวน คือเป็นทั้งเบ๊ทั้งหัวหน้านะคะ ทำทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ ก็ เมื่อมันกระตุ้น B cell นะ ก็จะเปลี่ยน B cell ไปเป็น plasma cell plasma cell จะหลั่งแอนติบอดีออกมานะคะ ตัว macrophage เมื่อแสดงแอนติเจนที่มันเขมือบเนี่ยที่ผิวของมันให้ T cell แล้ว T cell กระตุ้น B cell ให้หลั่ง แอนติบอดีออกมา แอนติบอดีจะจับกับแอนติเจนนะคะของแบคทีเรียหรือเซลล์อะไรก็แล้วแต่ นะคะที่อยู่บริเวณนั้นนะคะทำให้เซลล์ที่ถูกกระตุ้นเนี่ยเห็นศัตรูได้มากขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็กำจัดได้เร็วขึ้นนะคะ หลังจากกำจัดหมดแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ก็จะมีการหายของแผลซึ่ง macrophage อีกนั่นแหละ ก็จะหลั่งเป็นตัวหลั่ง growth factor ออกมาที่จะซ่อมแซม แผลนะคะ ให้หายอย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นระบบภูมิคุ้มกันของเราในร่างกายของเรานะคะ ต้องอย่าลืมรักษาภูมิของเราไว้ให้ดีนะคะ อย่าให้เกิดบาดแผลหรือว่า อย่ากินสารอะไรที่ มันเข้าไปทำลายเยื่อเมือกนะคะ อย่างเช่นทำลายเยื่อบุหลอดอาหารหรือสูด สารเคมีหรืออะไรที่ไม่ดีเนี่ยไปทำลายเยื่อบุของหลอดลม ก็อาจจะทำให้เกิด รอยถลอกของเยื่อบุ แล้วทำให้อากาศซึ่งมีเชื้อโรคอยู่เนี่ย ไปแปะติดอยู่ตรงบริเวณแผลหรือรอยถลอกก็จะเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้นะคะ วันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดี
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.